สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกผสมใหม่นะคะ ดอกสีเหลืองนะคะ มาให้ชมกันนะคะ วันนี้น้องออกดอกหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าบางครั้งก็มาได้ 6-8 กลีบนะคะ แต่รอบนี้มาสวยค่ะ แล้วก็มีจำนวนหลายหัวนะคะ ก็จะมีปะปนอยู่ในแปลงนี้นะคะ หญ้าก็เยอะนะคะ หญ้าเยอะมากนะคะ ยังไม่ได้ถอนหญ้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลูกผสมใหม่ที่สวนของเราเองนะคะ ยังไม่มีชื่อจ้ะ วันนี้นำความสวย ความน่ารักของน้องมาฝากนะคะ น้องติดฝักนะคะ น้องติดฝักนะคะ ตัวนี้นะคะ ติดฝัก น่าจะเพาะงอกนะคะ แต่ว่าไม่ได้แยกเพาะนะคะ คือจะเพาะรวมๆกันไปเลยนะคะสำหรับเมล็ดของน้องนะคะ ติดฝัก วันนี้ก็นำความน่ารักความสวยงามมาฝากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ